เมื่อคืนเมื่อวานนี้ลมแรงนะครับ ต้นมงต้นไม้ หักโค่นเลยครับ ต้น ไผ่ตรง ล้มใส่พวก บ่อปลาแล้วนะครับ กระชังปลาก็เรียบร้อย นี่เป็นไก่ของสุภาพบุรุษตัวโตนะครับ ถึงว่าครับ ตอนเช้านี้ โอ้งานใหญ่งานหลวงครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดครับตัด คือ รากมันขาดนะครับ มันก็ล้มลงไปที่บ่อปลาเรานะครับ เดี๋ยวต้อง ตัดเลาะเล็มออกครับ หลายปีฮะไม่ได้ ตอนเขาออกมั่ง ถ้าตอนออกมั่งก็คงไม่เป็นเงี้ย บรรยากาศหลังบ้านนะครับ วันนี้เป็นป่ามัน ของเสียหลัดนะครับ เนี่ยบ้านเสียหลัด พ่อเลี้ยงหลัดนะครับ เราต้อง โอ้หนอกำลังออก ตัดแน่ๆงาน งอกแล้ว นี่ฮะ กอนี้ สังเกตดูกอที่มันล้มเนี่ยฮะ มันจะไม่ค่อยได้ตัดออกเยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ มันอยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับ ไม่มีรอยตัดนะ ตัด แต่ กอข้างๆกอนี้นะครับ เราตัดมันบ้างนะฮะ ตัดออกมั่ง ตัดให้นะ ทำฟืนมั่ง ทำอะไรมั่ง มันก็ทำให้ มันไม่โต้ลมเยอะนะครับ มันก็เลยไม่ล้มเห็นไหม ถ้ามันหนาเกินก็ต้องเอาออกนะครับ ถ้าทิ้งไว้ก็อย่างที่เห็นเนี่ย ข้างๆ มันเหตุผลก็คือมันอยู่ จะว่าห่างก็ไม่ห่างนะ มัน มันเราใช้ง่ายกอนี้นะครับ เราก็เลยใช้เยอะหน่อย ตัดออกปีหนึ่ง ห้าหกเล่มเนี่ย มันก็ทำให้ไม่โต้ลมเยอะนะครับ ในปีก่อนตัดอย่างนี้ฮะ ปีนี้ครับปีนี้ ก็ นี่ครับปีก่อนก็ตัดตรงนี้ฮะ ตอเก่า ถ้าเราไม่ตัดไม่ตอนมันมั่งครับมันจะโต้ลมเยอะทำให้มันล้มนะครับ อุทาหรณ์เตือนใจเราเองนะครับ ก็ข้อคิดสำหรับคนที่ปลูกต้นไผ่ต้นอะไรนะ ให้ตัด บ้างตอนบ้างนะครับมันจะได้ไม่ล้มนะครับ ไม่ล้มแล้วก็มันจะได้ไม่มีงานงอกเหมือนผมครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอให้ตอนมั่งนะครับต้นไผ่ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ตอนบ้างครับตอนเห็นไหมตอนไหม นี่ถ้าไม่ตอนออกบ้างนี่ก็ มีโอกาสครับเพราะว่าเริ่มหนานะฮะ กอนู้นก็ตอนมั่งอันนี้เอาออกเลยนะครับเนี่ย ไฟใส่เลยครับ อันนี้เอาไฟ เผาเลยครับเนี่ย เพราะว่าผมจะต้อง ทำให้มันโล่งนะฮะ ฝั่งนี้ก็ตอนนะตอนตอนปีที่แล้วนะครับ ทำให้มันไม่หนาแน่นนะครับ แล้วโดนลมโดนอะไรมันก็ไม่ล้มนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็งานงอกแน่นอนครับเนี่ยตอนบ้างครับตอนบ้าง ตอนเขาออกบ้างนะครับไม่ให้เขาหนาเกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ